สวัสดีครับวันนี้มาแจกสูตรเด็ดข้าวผัดแหนมอร่อยๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยทานที่ไหนอร่อยแบบนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการทำง่ายๆนะครับผมตามขั้นตอนตามสูตรของผมนะครับ นี่ครับน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ อร่อยมากและค้าขายดีนะครับเป็นเมนูครอบครัวนะครับแจกสูตรอร่อยนะครับวันนี้นะครับข้าวผัดแหนมนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล53ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับนี่ครับสูตรอาหารง่ายๆนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับก็จะมีข้าวสวยนะครับนี่ครับก็จะเป็นข้าวเย็นนะครับที่เราแช่เย็นไว้นะครับบี้ให้ ไม่ให้เป็นก้อนนะครับแล้วก็มีไข่เป็ดนะครับผมหรือว่าจะใช้ไข่ไก่ก็ได้นะครับ แล้วก็พริกสวนมะนาวกระเทียมนะครับสำหรับทำพริกน้ำปลานะครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับพริกไทยป่นนะครับซอสปรุงรสนะครับผม นะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับเราไม่ใส่น้ำปลานะครับสำหรับข้าวผัดนะครับแล้วก็มีแหนมบ้านไผ่นะครับ หอมหัวใหญ่ต้นหอมผักชีแครอทคะน้าแล้วก็แตงกวานะครับนะครับ สูตรวันนี้ก็จะเป็นสูตรใช้ คะน้านะครับใช้ผักคะน้านะครับปกติบางทีผมก็ไม่ใส่คะน้านะครับนะครับวันนี้อยากทานคะน้าก็เลยใส่คะน้านะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะใช้ไข่ไก่ก็ได้นะครับผมแต่ไข่เป็ดจะอร่อยนะครับมีความมันของไข่แดงนะครับผม นี่ครับหั่น แครอทและหอมหัวใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะครับเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ส่วนแหนมก็ขยี้นะครับขยี้ให้เป็นชิ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็สับกระเทียมไว้นะครับสับกระเทียมนะครับ ครับส่วนของต้นหอมก็ซอยไว้หน่อยนะครับสำหรับไว้โรยเวลาเราผัดนะครับผม ถ้าจะไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับแต่สูตรผมนี่ใส่นะครับ นะครับ ไข่แดงนะครับใช้ไข่เป็ด2ใบนะครับผม2ฟองนะครับเพื่อนๆครับคะน้าก็ปอกเปลือกก้านออกนะครับแล้วก็หั่นบางๆประมาณนี้นะครับใบก็แยกออกไว้นะครับผมแล้วก็ทำพริกน้ำปลา3รสไว้นะครับ แล้วก็ปอกแตงกวาต้นหอมนะครับเตรียมพร้อมสำหรับการผัดนะครับผม เดี๋ยวสักครู่เรามาลงมือทำกันเลยนะครับใส่น้ำมันไปนิดนะครับผมแล้วก็เอากระเทียมนะครับลงไปเจียวให้หอมนะครับผม ดูตามขั้นตอนผมไปเรื่อยๆนะครับผมอย่ากระพริบตาเลยนะครับจากนี้ก็ใส่ไข่ลงไปเลยครับ จะใช้กี่ฟองก็แล้วแต่ท่านนะครับกะปริมาณตามข้าวด้วยนะครับ นะครับ ผมใช้2ฟองนะครับผมเป็นไข่เป็ดนะครับนี่ครับแดงดีจังเลยนะครับ น่าทานนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อใส่ไข่ไปแล้วนะครับก็ค่อยๆเอาปลายตะหลิวนะครับ เขี่ยไข่แดงให้เขาแตกนะครับแล้วก็ค่อยๆดันนะครับผม ค่อยๆดันดุนๆไปนะครับไข่เขาจะได้เป็นก้อนนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ สีสันน่าทานมากเลยครับไข่เป็ดนะครับผม นี่ครับปล่อยเขาอยู่ในกระทะสักพักนะครับผมตอนนี้ก็ใช้ไฟค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนะครับ จากนั้นก็ใส่ก้านคะน้าลงไปนะครับแล้วก็แครอทนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับทยอยใส่ไปนะครับ ผัดให้เขาสุกนะครับ ทั้งหอมหัวใหญ่และแครอทนะครับ ผัดให้เขาพอสุกพอนุ่มนะครับพอนิ่มนะครับผม นี่ครับเป็นวิธีทำง่ายๆนะครับผม ครับจะทำค้าขายก็ค้าขายดีนะครับสำหรับเมนูข้าวผัดแหนมนะครับมีเพื่อนๆหลายคนแล้วก็ลูกค้าหลายคนก็ชอบนะครับสำหรับข้าวผัดแหนมนะครับผม ครับส่วนมากที่บ้านผมก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะครับแหนมบ้านไผ่นะครับผมอร่อยนะครับทานง่ายนะครับผม ทานอร่อยแล้วก็เขาเรียกว่า เขามีอายุการใช้งานด้วยนะครับเขาจะบอกวันอายุไว้นะครับวันหมดอายุเมื่อไหร่นะครับเวลาเราซื้อเราก็ดูด้วยนะครับ อันนี้ผมซื้อจากแมคโครนะครับผม ความเปรี้ยวกำลังดีนะครับเพราะว่าเรายังเก็บไว้ไม่นานนะครับเพิ่งซื้อมา มันก็จะอร่อยนะครับผม ครับถ้าเก็บไว้นานมันก็จะออกเปรี้ยวนะครับผม บางท่านก็จะชอบรสเปรี้ยวนะครับแล้วแต่นะครับ อันนี้ออกเปรี้ยวนิดๆครับผม ใส่แหนมลงไปนะครับแล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าไปนะครับผม จากนี้เดี๋ยวเราใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับข้าวเราก็โรยด้วยน้ำตาลทรายไว้นะครับน้ำตาลทรายแล้วก็พริกไทยป่นนะครับบนชามข้าวนะครับก่อนที่เราจะใส่มาเนาะนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับเราก็ใส่ไว้แล้วนะครับ ครับจากนี้ก็ใส่ ซีอิ๊วดำไปหน่อยนะครับเพิ่มสีสันนะครับสำหรับข้าวผัดนะครับผม โรยพริกไทยเพิ่มนะครับผม เพิ่มความหอมนะครับ จากนี้ก็ค่อยๆผัดขยี้ข้าวส่วนที่เป็นก้อนนะครับให้เขาไม่เป็นก้อนนะครับนะครับ ครับจากนั้นก็ใส่คะน้าส่วนใบลงไปเลยนะครับ ข้าวผัดเราจะไม่ใส่น้ำปลานะครับเพื่อนๆครับ ใส่ได้ก็ผงปรุงรส นะครับแล้วก็ซอสปรุงรสไปนิดหน่อยนะครับนะครับ เรียกว่าอร่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทานคู่กับพริกน้ำปลาสามรสนะครับแล้วก็มีแตงกวาต้นหอมบีบมะนาวนะครับบีบมะนาวนะครับก็คือความอร่อยครับอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับผม อันนี้ก็ค่อยๆผัดคลุกเคล้าไปนะครับให้ ใบคะน้าเขาสลดนะครับผม ท่านที่ไม่ชอบผักก็ไม่ต้องใส่คะน้าได้นะครับนะครับ เป็นเมนูหนึ่ง อีกหนึ่งเมนูนะครับที่ขายดีนะครับสำหรับข้าวผัดแหนมนะครับเพื่อนๆครับผมก็แนะนำพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะครับหรือว่าร้านอาหารตามสั่งนะครับร้านอาหารตามสั่งที่เพิ่งจะค้าขายนะครับไปทำเมนูนี้ได้เลยนะครับตามขั้นตอนตามวิธีของผมนี่นะครับนี่ครับเมื่อผัดเสร็จแล้วครับก็จะน่าทานนะครับ แต่ว่าอร่อยจริงๆนะครับแหนมก็แหนมดีด้วยนะครับแหนมยี่ห้อนี้นะครับ แนะนำนะครับผมเพื่อนๆครับ ซื้อได้ในแมคโครนะครับผม อร่อยนะครับนี่ข้าวล้วนนะครับข้าวล้วนเป็นเม็ดนะครับการผัดข้าวผัดแนะนำว่าเป็นข้าวเย็นจะดีที่สุดนะครับข้าวที่เราแช่เย็นไว้นะครับจะผัดออกมาได้ดีนะครับผม นี่ก็เคียงข้างด้วยแตงกวานะครับพริกน้ำปลาสามรสต้นหอมและก็มะนาวนะครับ บีบใส่แล้วก็ ทานกับแตงกวาอร่อยนะครับผมแล้วก็พริกน้ำปลานะครับ ครับชามนี้ชามใหญ่นะครับจานใหญ่นะครับการเราทานด้วยกันนะครับ 2-3 คนนะครับแบ่งกันทานนะครับอย่าตกใจว่าทำไมผมทานคนเดียวทำไมเยอะจังนะครับ <laughs> ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับถ่ายเพื่อนๆได้เห็นนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนี่ครับไข่น่าทานมากครับเป็นก้อนนะครับ นี่ครับข้าวก็ร่วนนะครับข้าวร่วนเลยนะครับผม นะครับพริกน้ำปลาก็อร่อยนะครับ นะครับโรยพริกน้ำปลาเวลาเราทานนะครับ อร่อยจริงๆครับเพื่อนๆครับลองไปทำทานดูนะครับครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ